จังหวัดพระนครศรีอยุธยาและภาคีเครือข่ายมอบอุปกรณ์การเรียนแก่นักเรียนที่ได้รับผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า นางนวลจันทร์แย้มศรีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยาพร้อมด้วยรองผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาส่วนราชการและผู้บริหารสถานศึกษาร่วมกันมอบอุปกรณ์การเรียนและเครื่องแต่งกายที่อาคารกรรมฐานวัดใหญ่ชัยมงคลจังหวัดพระนครศรีอยุธยาโดยได้รับการสนับสนุนจากวัดใหญ่ชัยมงคลเป็นเงิน ห้าแสน บาท มูลนิธิพุทธมหาเมตตา หนึ่งแสน บาท วัดตูบ ห้าหมื่น บาท วัดป้อมรามัน ห้าหมื่น บาท และภาคประชาชน ห้าหมื่น บาท รวมเป็นเงินทั้งสิ้น เจ็ดแสนสองหมื่น บาท นอกจากนี้สำนักงานเหล่ากาชาดจังหวัดพระนครศรีอยุธยายังได้มอบกระเป๋านักเรียนให้แก่นักเรียนในสังกัดของสพป.พระนครศรีอยุธยาเขตหนึ่ง เขตสอง องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและโรงเรียนเอกชนจำนวน หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ คน และมอบหน้ากากผ้าให้แก่สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจำนวน หนึ่งหมื่น ชิ้น จากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า อย่างรวดเร็วและเป็นวงกว้าง ส่งผลกระทบให้ประชาชนไม่สามารถประกอบอาชีพ หารายได้ได้ตามปกติ ทำให้เกิดปัญหานักเรียนขาดแคลนเครื่องแต่งกาย อุปกรณ์การเรียนเป็นจำนวนมาก จังหวัดพระนครศรีอยุธยาจึงได้ร่วมกับสำนักงานศึกษาธิการจังหวัดดำเนินการจัดหาเพื่อช่วยเหลือจากผลกระทบจากภาวะเศรษฐกิจในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด สิบเก้า